I'm on a time limit.
<laughs> กำกำหนดจำกัดเวลา
twenty minutes, got to be finished just after half past.
ค่ะ
I can't cover the subject I wanted to completely just in twenty minutes, so I have to give you part today and next Sunday.
เขาบอกถ้าไม่จบก็เป็นอาทิตย์หน้านะคะ แต่อยากจะให้จบวันนี้
This is for the time. What is the true meaning of Christmas?
อ่าความหมายที่แท้จริงของคริสต์มาสคืออะไรคะ
Can I just in the way?
การบังเกิดของพระเยซูครับ
<coughs> Excuse me. Every year around the world,
เขาบอกว่าทุกๆปีอ่ะทั่วโลกนะคะทั่วโลก
people celebrate the birth of Jesus Christ on Christmas Day, twenty, uh, December twenty-fifth.
เขาบอกว่าผู้คนเฉลิมฉลองวันประสูติขององค์พระเยซูคริสต์นะคะ ในวันคริสต์มาสที่ ยี่สิบห้า ธันวาคมของทุกปี
Of course, it's a day and a season filled with Christmas carols.
เขาบอกว่ามันเป็นอ่ามันเป็นวันแล้วก็ฤดูกาลที่เต็มไปด้วยเพลงคริสต์มาส
Tree decorating, gift giving,
การ การประดับอ่าตกแต่งต้นไม้แล้วก็การให้ของขวัญนะคะ
and parties.
แล้วก็มีการปาร์ตี้เฉลิมฉลองนะคะ
And at the same time, you may be wondering,
เขาบอกแล้วก็ในเวลาเดียวกันนะคุณอาจจะสงสัยนะคะ
what is the real meaning of Christmas?
และความหมายที่แท้จริงของคริสต์มาสคืออะไร
Or why all this?
หรือทำไมหรือหรือว่าหรือว่ามันเป็นทั้งหมดนี้นะคะไม่ว่าจะเป็นของขวัญไม่ว่าจะเป็นปาร์ตี้หรือการประดับประดา
What, what do they have to do with Jesus?
พวกเขาเกี่ยวข้องอะไรกับพระเยซูนะคะ
Our lives, country, and world are far from perfect.
ชี ชีวิตของเรานะคะ ประเทศและก็โลกล้วนเพื่อความสมบูรณ์แบบ
There are always problems and struggles we have to deal with on our own and together.
เขาบอกว่าปัญหาแล้วก็ความขัดแย้งมักเกิดขึ้นนะคะมักเกิดขึ้นเสมอที่เราต้องรับมือด้วยตนเองแล้วก็อาจจะร่วมกันนะคะ
Now, the good news of Christmas is that even when the world or our circumstances change,
เขาบอกว่าข่าวดีของคริสต์มาสก็คือแม้ว่าโลกนี้หรือสถานการณ์ของเราจะเปลี่ยนแปลงไปนะคะ
the message of Christmas doesn't change.
แต่ว่าแต่ว่าข้อความแห่งคริสต์มาสไม่เปลี่ยนแปลงนะคะ
Because Christmas is all about the birth of God's Son, Jesus.
เพราะว่าคริสต์มาสคือวันเกิดขององค์พระเยซูคริสต์พระบุตรของพระเจ้านะคะ
It's about how he came to give us love, hope, and joy.
มันเป็นอ่าเขาบอกมันเกี่ยวกับที่พระองค์มามอบความรักให้กับเราแล้วก็ความหวังแล้วก็ความยินดี
And that message doesn't change from year to year.
ฉะนั้นนะข้อความนั้นมันไม่เปลี่ยนแปลงนะคะจากปีหนึ่งไปอีกปีหนึ่ง
When there is so much bad news,
เมื่อมีข่าวร้ายมากมาย
terrible problems in the world,
และปัญหาเลวร้ายต่างๆในโลกนะคะ
this is good news worth celebrating.
นี่เป็นข่าวดีของการเฉลิมฉลองนะคะ
Okay, let's cover the Christmas story in the Bible.
เรามาดูในพระคัมภีร์ว่ายังไงนะเกี่ยวกับคริสต์มาส
<laughs> Around this time, angels are very popular.
เขาบอกในช่วงในช่วงในช่วงเวลานี้นะคะทูตสวรรค์ได้รับความเป็นอะไรคะ
You often,
ความ เนี่ยความนิยมเป็นอย่างมากนะในช่วงนั้นโอเค
you often see them on home Christmas trees and cards.
คุณมักจะเห็นพวกเขาบนอ่าบนต้นคริสต์มาสที่บ้าน
And of course, they are often included in Christmas carols and in plays.
หรือหรือว่าอาจจะเป็นที่การ์ดหรือว่าอาจจะเป็นเพลงคริสต์มาสเลยหรืออาจจะเป็นบทละครนะคะ
That's because angels are God's messengers.
เพราะนั่นว่านั่นก็คือทูตสวรรค์คือผู้ส่งข่าวสารของพระเจ้า
And remember, they took the good news of the birth of Jesus to the shepherds.
พวกเขาได้นำข่าวดีเรื่องการประสูติของพระเยซูไปให้คนเลี้ยงแกะที่อยู่ไม่ไกลเพื่อดูแลแกะของตน
Who were not too far away looking after their sheep.
Yeah, okay.
You got that, okay. To remind us, <laughs> I knew this would wake everybody up, to remind us of the importance of women.
เพื่อเตือนใจเราถึงความสำคัญของผู้หญิงทำไมเนาะ
The angel Gabriel first appeared to Mary at the very beginning.
เอ่อก็คือทูตสวรรค์เนี่ยครับทูตสวรรค์กาเบรียลเนี่ย ปรากฏตัวต่อมารีครั้งแรกในตอนนั้นนะคะ
And told her she was chosen to be the mother of Jesus.
และบอกเธอว่าเธอถูกเลือกให้เป็นมารดาของพระเยซู
What an honor!
อ่าเป็นเกียรติอย่างยิ่งนะคะ
Yeah, absolutely. Now I've lost my place. I got so excited. <laughs> And that she would give birth to the Son of God.
และจะให้กำเนิดบุตรของพระเจ้านะคะ
Can we have Luke one, thirty and thirty-one, please?
ในลูกาบทที่หนึ่งข้อสามสิบถึงสามสิบเอ็ดค่ะพี่น้องอ่านพร้อมกันเลยนะคะ
แล้วทูตสวรรค์จึงกล่าวแก่เธอว่า มารีเอ๋ย อย่ากลัวเลย เพราะเธอเป็นที่พระเจ้าทรงโปรดปรานแล้ว ดูเถิด เธอจะตั้งครรภ์และคลอดบุตรชาย จงตั้งชื่อบุตรนั้นว่าเยซู
เอเมนเอเมน
Mary had every reason to be afraid.
มารีมีเหตุผลทุกประการที่จะต้องกลัวเนื่องจากเธอยังไม่ได้แต่งงาน
As she was unmarried
เธอยังไม่ได้แต่งงาน
and engaged to Joseph.
และกำลังหมั้นอยู่กับโยเซฟนะคะ
<laughs> To be pregnant and not married would be shameful.
เขาบอกว่าในการตั้งครรภ์ที่ยังไม่ได้แต่งงานนั้นมันเป็นเรื่องที่น่าละอายนะคะ
But the angel told Mary how much God loved her.
แต่ทูตสวรรค์บอกมารีว่าพระเจ้าทรงรักเธอมากเพียงใด
And that he had only good plans for her.
พระองค์จึงมีแผนการที่ดีสำหรับเธอเท่านั้นนะคะ
Associate that, we've got a few readings. Can we have Luke one, thirty-four and thirty-five, please?
ในลูกาบทที่หนึ่งข้อสามสี่สามห้าค่ะ
ฝ่ายมารีทูลทูตสวรรค์นั้นว่า เพราะอย่างนั้นจะเป็นไปอย่างไรได้ เพราะข้าพเจ้ายังหาที่ร่วมกับชายไม่ ทูตสวรรค์จึงตอบนางว่า พระวิญญาณบริสุทธิ์จะเสด็จลงมาบนเธอ และฤทธิเดชของผู้สูงสุดจะโอบเธอ เหตุฉะนั้นบุตรที่จะเกิดมานั้นจะได้เรียกว่าวิสุทธิ์และเรียกว่าพระบุตรของพระเจ้า
อาเมน
Then we jump to thirty-eight,
ในข้อที่สามสิบแปดนะคะ
verse thirty-eight.
ส่วนมารีจึงทูลว่า ดูเถิด ข้าพเจ้าเป็นทาสีของพระเจ้า ข้าพเจ้าพร้อมที่จะเป็นไปตามคำของท่าน แล้วทูตสวรรค์นั้นจึงจากเธอไป
And then we jump to forty-six to forty-eight, please.
แล้วไปข้อสี่สิบหกถึงสี่สิบแปดค่ะ
นางมารีจึงว่าจิตใจของข้าพเจ้าก็ยกย่องพระเจ้า และวิญญาณของข้าพเจ้าก็เกิดความยินดีในพระเจ้า พระผู้ช่วยให้รอดของข้าพเจ้า เพราะพระองค์ทรงห่วงใยฐานะอันยากต่ำแห่งทาสีของพระองค์ เพราะนั่นแหละตั้งแต่นี้ไปคนทุกชั่วอายุจะเรียกข้าพเจ้าว่าผาสุก
ตั้งแต่ เอเมน
Okay, let's consider Mary's situation.
มาดูมาลองมาพิจารณาสถานการณ์ของมารีกันดีกว่านะคะ
<laughs> We doubt that her family and friends believed the story.
เราสงสัยว่าครอบครัวและเพื่อนๆของเธอจะเชื่อเรื่องราวของเธอหรือเปล่านะคะ
But thankfully, Joseph did.
แต่ก็ขอบคุณพระเจ้านะคะที่โยเซฟเชื่อนะคะ
As an angel visited him also.
มีทูตสวรรค์มาเยี่ยมเยียนเขาด้วยนะคะเยี่ยมเยียนโยเยี่ยมเยียนโยเซฟ
So even though there came many challenges and difficult situations,
แม้ว่าจะมีอุปสรรคและก็สถานการณ์ที่ยากลำบากมากมายนะคะ
Mary showed her strength and held on to the promises of God.
มารีแสดงความเข้มแข็งแล้วก็ยึดมั่นต่อคำสัญญาของพระเจ้า
God also tells us he works to bring good out of all that happens in our lives.
พระเจ้ายังบอกเราด้วยว่าพระองค์ทรงทำงานเพื่อนำสิ่งดีๆออกมาจากทุกสิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิตของเรา
As we know, life is full of stress,
ชีวิตเต็มไปด้วยความเครียดนะคะ
anxiety, worries and struggles.
หรืออาการวิตกกังวล ความวิตกกังวล แล้วก็การดิ้นรนนะคะ
But God says he will never leave us.
แต่พระเจ้าบอกว่าพระองค์จะไม่ทิ้งเราหรือสูญเสียความรักที่พระองค์มีต่อเรา
Or lose his love for us.
หรือสูญเสียความรักจากเราเลยนะคะ
And whilst his love is for everyone,
ในขณะที่ความรักของพระองค์มีไว้สำหรับทุกคน
God waits for us to ask him to help us in our troubles.
พระเจ้าต้องพระเจ้าทรงรอให้เราขอให้พระองค์ช่วยเหลือเมื่อเรามีปัญหา
Talking about God's love, let's read First John four, nine and sixteen, please.
พูดถึงความรักของพระเจ้านะให้เราอ่านในหนึ่งยอห์นบทที่สี่ข้อเก้าถึงสิบหกค่ะ
โดยข้อนี้ความรักของพระเจ้าก็เป็นที่ประจักษ์แก่เราทั้งหลาย คือพระเจ้าทรงใช้พระบุตรองค์เดียวของพระองค์เข้ามาในโลก เพื่อเราทั้งหลายจะได้ดำรงชีวิตโดยพระบุตร ความรักที่ข้าพเจ้าพูดถึงนี้มิใช่ที่เรารักพระเจ้า แต่ที่พระองค์ทรงรักเรา และทรงใช้พระบุตรของพระองค์มาทรงเป็นผู้ลบล้างพระอาชญาที่ตกกับเราทั้งหลาย เพราะบาปของเรา ท่านที่รักทั้งหลาย ถ้าพระเจ้าทรงรักเราทั้งหลายเช่นนั้น เราก็ควรจะรักซึ่งกันและกันด้วย ไม่มีผู้ใดเคยเห็นพระเจ้า ถ้าเราทั้งหลายรักซึ่งกันและกัน พระเจ้าก็ทรงสถิตอยู่ในเราทั้งหลาย และความรักของพระองค์ก็สมบูรณ์อยู่ในเรา ดังนี้แหละ เราทั้งหลายจึงรู้ว่าเราอยู่ในพระองค์ และพระองค์ทรงสถิตอยู่ในเรา เพราะพระองค์ได้ทรงโปรดประทานพระวิญญาณของพระองค์แก่ และเราทั้งหลายได้เห็นและเป็นพยานว่า พระบิดาได้ทรงใช้พระบุตรมาเป็นผู้ช่วยมนุษย์โลกให้รอด ผู้ใดยอมรับว่าพระเยซูทรงเป็นพระบุตรของพระเจ้า พระเจ้าก็จะทรงสถิตอยู่ในคนนั้น และคนนั้นอยู่ในพระเจ้า ฉะนั้นเราทั้งหลายจึงรู้และเชื่อในความรักที่พระเจ้าทรงมีต่อเรา พระเจ้าทรงเป็นความรัก และผู้ใดที่อยู่ในความรักก็อยู่ในพระเจ้า และพระเจ้าก็ทรงสถิตอยู่ในผู้นั้น เอเมน
เอเมน
Okay, let's consider the meaning of Christmas is good news for all people.
คือเอ่อคือคือความหมายของคริสต์มาสก็คือข่าวดีสำหรับทุกๆคนนะคะ
Okay. When the time came for Mary to give birth to Jesus,
ก็บอกว่าเมื่อเวลาเมื่อถึงเวลาที่นางมารีคลอดพระเยซูนะก็คือให้กำเนิดพระเยซูนะ
she had to travel to Bethlehem for a census.
อ่า เธอต้องเดินทางไปเบธเลเฮมเพื่อสำรวจสำมะโนประชากรนะคะ
Now, a census, census is to discover how many people were living there.
ก็คือก็คือก็คือการค้นหาว่าคนนั้นมีคนอาศัยอยู่กี่คนนะคะ
Of course, this means the town was very busy.
แน่นอนว่าอ่านี่หมายถึงว่าเมืองนั้นวุ่นวายมากนะคะ
There would have been more people than usual there.
ซึ่งมีคนมากกว่ามากกว่าปกติที่นั่นนะคะ
And so there were no spare rooms available
ดังนั้นจึงไม่มีห้องว่างสำหรับมารีแล้วก็โย เซฟ
for Mary and Joseph. So the only place they could find was a stable.
อืมดังนั้นสถานที่เดียวอ่าที่พวกเขาพบก็คือคอกม้านะคะ
Sometimes called a barn.
อือฮึ
And when Jesus was born, they had to place him in the animal feeding trough.
เมื่อพระเยซูอ่าเกิดมากำเนิดออกมานะพวกเขาต้องวางพระองค์ไว้ในรางหญ้านะคะพี่น้องทราบอยู่แล้วนะคะ
Which I assume was a wooden tub.
อ่า ถ้าเป็นรางไม้หรือรางหญ้าพี่น้องทราบอยู่แล้ว
There was no royal welcome
ไม่มีการต้อนรับ
in the palace for the Son of God.
ไม่มีการต้อนรับต้อนรับอันสมเกียรติในสถานที่สำหรับพระบุตรของพระเจ้า
Just sleeping rough among the farm animals.
แค่หลับอยู่ท่ามกลางสัตว์ในฟาร์มนะคะ
Was this to prepare him for what was to come?
นี่เป็นการเตรียมพระองค์ให้พร้อมสำหรับสิ่งที่จะเกิดขึ้นใช่หรือไม่นะคะ
For as he grew, Jesus experienced persecution,
เพราะว่าเพราะเมื่อพระเจ้าพระองค์ได้ทรงเจริญขึ้น
loneliness,
ความเหงา
grief,
ความเศร้าโศก
hunger,
ความหิวนะคะ ความโกรธแล้วก็อื่นๆมากมายนะคะ
anger, and more. He experienced human life at the lowest level to live amongst the poor.
โอเคพระองค์ทรงสัมผัสชีวิตมนุษย์ในระดับต่ำสุดเพื่อดำรงอยู่ท่ามกลางความยากจนนะคะ แล้วก็เข้าใจต่อสู้ของพวกเขานะคะ
And understand our troubles.
เข้าใจในการต่อสู้ของพวกเรานะคะ
Right. Emmanuel,
อิมมานูเอล
which means God with us.
ซึ่งหมายถึงว่าพระเจ้าทรงอยู่กับเรานะคะ
Just to repeat that, can we have Ma- Matthew one twenty-three, please, love?
ใน มัทธิวบทที่หนึ่งข้อยี่สิบสามค่ะพี่น้อง
ดูเถิด หญิงพรหมจารีคนหนึ่งจะตั้งครรภ์และคลอดบุตรชายคนหนึ่ง และเขาจะเรียกนามของท่านว่า อิมมานูเอล แปลว่าพระเจ้าทรงอยู่กับเรา
โอเค
Okay, it's another name for Jesus.
ก็คือเป็นชื่ออีกชื่อหนึ่งของพระองค์นะคะ อิมมานูเอล
I hear you. <laughs> His birth and life is a message of good news
อ่าอ่า
for us because it means we are never alone.
การประสูติแล้วก็ชีวิตของพระองค์เป็นข่าวดีสำหรับเรา เพราะหมายความว่าเราจะไม่มีวันโดดเดี่ยวนะคะพี่น้อง
Doesn't matter how hard or hopeless our situation might appear to be,
ไม่ว่าสถานการณ์ของเราจะดูยากลำบากหรือสิ้นหวังเพียงใดก็ตาม
God is there for us.
พระเจ้าอยู่กับเรานะคะพี่น้อง
We don't have to journey through challenges and struggles alone.
เราไม่จำเป็นต้องเผชิญกับความท้าทายและการต่อสู้เพียงลำพังนะคะ
He understands them.
พระองค์ทรงเข้าใจพวกเขานะคะ
And he walks alongside us.
และทรงเดินเคียงข้างเราด้วยนะคะ
It is this message which gives us comfort and great joy to celebrate Christmas and beyond.
ข้อความนี้ทำให้เราได้รับความอบอุ่นใจและก็ความสุขอย่างยิ่งในการเฉลิมฉลองเทศกาลคริสต์มาสและวันต่อๆไป
As the angel said to a group of shepherds on the night Jesus was born, do not be afraid.
เหมือนที่ทูตสวรรค์กล่าวกับกลุ่มคนเลี้ยงแกะในคืนที่พระเยซูประสูติว่าอย่ากลัวเลยนะคะ
Okay, so let's read Luke two ten, please.
ในลูกาบทที่สองข้อสิบ
ฝ่ายทูตองค์นั้นกล่าวแก่เขาว่า อย่ากลัวเลยเพราะเรานำข่าวดีมายังท่านทั้งหลาย
อย่ากลัวเลย
คือความปรีดียิ่งซึ่งจะมาถึงคนทั้งปวง
It is one of the most well-known Bible verses about Christmas because it is such an encouraging message.
ก็บอกว่านี่เป็นหนึ่งในข้อพระคัมภีร์เกี่ยวกับคริสต์มาสที่รู้จักกันดีที่สุด เพราะเป็นข้อความที่ทำ ที่ให้กำลังใจนะคะ
It's one of joy
อืมเพราะว่าเป็นเรื่องที่น่ายินดี
because Jesus comforts and encourages us.
เพราะว่าพระเยซูทรงปลอบโยนและให้กำลังใจเรา
One of hope
อ่าไอ้ก็คือหนึ่งในความหวัง
because we are never alone.
เพราะเราไม่เคยอยู่คนเดียวนะคะ
God is always with us.
พระเจ้าอยู่กับเราเสมอ
And this includes all of us.
และรวมถึงเราทุกๆคน
We're just about there, might as well finish it off.
No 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 yeah
Yeah, we've only got a page. Why do we celebrate Christmas?
ทำไมเราต้องมีการเฉลิมฉลองคริสต์มาส
Celebrating the birth of Jesus Christ is, is more, there we go, than a Christian holiday or a Christian festival.
อืมก็ ก็บอกว่าการเฉลิมฉลองวันประสูติของพระเยซูคริสต์เป็นมากกว่าการเป็นคริสเตียน หรืออาจจะเป็นวันหยุดหรือเทศกาลคริสเตียนนะคะ
It's more than a fun time to decorate our homes.
มันเป็นมากกว่าเวลาสนุกสนานในการตกแต่งบ้าน
It's when we should stop and give thanks
อืม
honestly and sincerely for the love, joy found in Jesus.
คือเวลาที่เราควรพูดควรหยุดเพื่อแสดงความขอบคุณอย่างซื่อสัตย์แล้วก็จริงใจเพื่อความรักความยินดีแล้วก็ความหวังที่ได้พบในพระเยซูคริสต์
He is our Savior and our friend.
พระองค์เป็นพระผู้ช่วยให้รอดแล้วก็เป็นเพื่อนของเรานะ
As we receive gifts with loved ones,
เมื่อเรารับและให้ของขวัญกับคนที่เรารัก
we should also think of the wonderful gift God gave us in Jesus.
เราควรคิดถึงของขวัญอันวิเศษที่พระเจ้าประทานให้เราผ่านทางพระเยซูคริสต์
The gift that we are loved, we are never alone, and can have hope.
ของขวัญที่เราได้รับคือความรัก และเราก็ไม่เคยอยู่คนเดียวและสามารถมีความหวังสำหรับอนาคตได้
Yep, hope for the future. After Jesus was born, a small group of wise men visited him.
หลังจากพระเยซูประสูติมีกลุ่มนักปราชญ์จำนวนหนึ่งมาเยี่ยมพระองค์
They realized the kingship of Jesus and worshipped him.
พวกเขาตระหนักถึงความเป็นกษัตริย์ของพระเยซูและบูชาพระองค์
Matthew two eleven, please.
ในมัทธิวบทที่สองข้อสิบเอ็ดค่ะ
ครั้นเข้าไปในเรือนก็พบกุมารกับนางมารีย์มารดา จึงกล่าวถวายนมัสการกุมารนั้น แล้วเปิดหีบหยิบทรัพย์ของเขาออกมาถวายแก่กุมารเป็นเครื่องบรรณาการ คือทองคำกำยานและมดยอก
Your Christmas experience might be different this year, but let's understand that it doesn't depend on the number of gifts you get or the food you ate.
ประสบการณ์คริสต์มาสของคุณในปีนี้อาจจะแตกต่างออกไปนะคะ แต่ขอให้เข้าใจได้ว่าประสบการณ์ดังกล่าวไม่ได้เกิดขึ้นกับจำนวนของขวัญที่คุณได้รับ หรืออาหารที่คุณกิน
Or whether you have family all around you.
หรือว่าครอบครัวของคุณที่อยู่รอบๆตัวคุณนะคะ
God's love is for everyone.
ความรักของพระเจ้านะคะ มีที่มีต่อทุกๆคน
You are not alone.
คุณไม่ได้อยู่คนเดียวนะคะ ไม่ได้โดดเดี่ยวนะคะ
You are loved and you can feel hopeful and joyful.
คุณคือความรักและคุณสามารถมีความหวังและก็มีความสุข
This is the true meaning of Christmas. Amen.
นี่คือความหมายที่แท้จริงของคริสต์มาสนะคะ เอเมน
If we got there. <laughs>
เร่งเร่งเร่ง
เร่งเร่ง
No, seriously, just don't take it for granted. Don't just go, oh yeah, Christmas. Oh, Christmas. It's a real event. It saved us.
เอ่อพระเจ้านะคะ อย่างที่แกอธิบาย
Thank you for listening.